ไอ้เรื่องนี้เราก็ดูว่า ถ้า ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเขาดำเนินการแล้วเนี่ย เราเหมือนพวกคุมเชิงอะ
ครับ
ดูว่าเฮ้ยคุณจะทำไหมคุณจะลงโทษไหมในเมื่อมันผิดเนี่ยแต่คุณสอบกันช่วยกันเราก็รื้อมาทำใหม่
ครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับแต่เป็นครีมเอาไว้แต่งผมดำใช้งานยังไงก็หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเป่าผมแห้งแล้วเราก็เอาครีมเนี้ยทาเข้าไปผมจากขาวๆงอกๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู before after กับคุณแม่ผมเลยนี่พรีเซนเตอร์นะฮะอ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยวเปิดหีบห่อมานะครับ ฟ้าบ ก็จะเจอครีมนี่นะฮะ100มิลลิกรัม มีหวีมาด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะ insert ให้ก็ได้นะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเมื่อเส้นผมมีสีเข้มขึ้นตามต้องการแล้วครับควรใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง หรือทุกครั้งที่สระผมนะครับเพื่อดำรงความเป็นสีดำที่ต้องการไว้และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ปนกับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใช้ระยะเวลานะครับบำรุงผมอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเจ้าตัวครีมเมลินเนี่ยจะช่วยกลับให้ทำให้เราผมที่หงอกขาวเนี่ยกลับมาดำแล้วก็เงาเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสารประกอบจากสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับ สารประกอบก็คือนะครับมีกาเมงหญ้าหางม้าแล้วก็ขิงนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวแสบไม่ต้องกลัวระคายเคืองใดทั้งสิ้นนะครับ กล่องนี้เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
เป็น8คน
ครับ
พอเรื่องนี้เข้ามาว่าเช่นยกตัวอย่างคดีไอ้ กำนันนกเนี่ย
ครับ
เห็นควรไล่ไอ้ผู้กำกับคนนี้ออกไหม สำนวนมาเงี้ยรายละเอียดเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนก็จะมีความคิดอิสระ ไม่มีใครมาเป็นผู้บังคับบัญชาผมไม่ได้ขึ้นกับผบ.ตร.
ครับ ครับ
ผมเป็นกรรมการเหมือนเป็นกรรมการอิสระไม่ได้ขึ้นกับท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับ
ทั้ง8ท่านในอิสระหมดเลย
อิสระหมดเลย
ครับ
ก็โหวตรับกันผมเห็นควรไล่ออก ก็มาเปิดดูว่าเฮ้ยไล่ออก 5 คน
ครับ
ไม่ให้ไล่ออก3 คนก็จบส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไล่ออก
ครับ
นะครับนี่ก็จะกระบวนการจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่ผมตัดสินได้คนเดียวนะครับทุกคนอิสระ
ครับ แต่หมายถึงว่าเรื่องนั้นเนี่ยต้องมาร้องเรียนกับท่านโดยตรงกับหน่วยงานคณะกรรมการ8ท่านโดยตรงไม่ได้ผ่านการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ทำอยู่ในนี้ถูกไหมฮะ
ชาวบ้านเราจะพิจารณาเรื่องแรกคือชาวบ้านเดือดร้อน
ครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนตำรวจไปรังแกชาวบ้านมาร้องอันนี้จะ
สายตรง
ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องทำ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องทำนะครับสองก็คือ
ครับ
มีผู้มาร้องเรียนซึ่งเขาไม่ได้ผู้เสียหายอะไรอาจจะเป็น
ครับ
นักร้องเรียนหลายๆอย่างเนี่ยมาเราก็จะมาพิจารณาว่าจะรับเรื่องไว้ไหม
ครับ ครับ
รับเรื่องไว้ไหมมันร้องมีผลประโยชน์แอบแฝงไหม
อ๋อครับ
มันร้องเพื่อจะไปตีเงินเขาหรือเปล่า
ครับ
ถึงแกล้งมาร้องเขา
ครับ
นะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็จะรับพิจารณา
ครับ
จะรับพิจารณาไม่พิจารณาก็เป็นมติที่ประชุมอีกแหละเป็นบอร์ดอีกแหละจะทำอะไรใช้เป็นมติ
ครับ
ถ้าเห็นต่างกันก็โหวต เห็นต่างกันก็โหวตว่าเรื่องนี้จะรับไม่รับไม่รับก็มาบอกเขาว่าไม่รับพิจารณาเหมือนปปชไม่รับคำร้อง
ครับ ครับ
เหมือน ชาวบ้านคงจะเข้าใจเรื่องปปชมากกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
หรือเรื่องที่ผมทราบจากสื่อออนไลน์ว่า มันมี ตำรวจกระทำความผิดปล่อยให้
ครับ
เปิด ตู้ม้าที่นั่นเราไปตรวจสอบดู เจอผมก็มาบอกกรรมการว่าผมไปตรวจแล้วเจอในฐานะผมเป็นกรรมการคนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องมีคนมาร้อง
อ่า ครับ
ถือว่าเราทราบด้วยตัวเราเองก็ไปก็ตั้งกรรมการผู้กำกับผู้การห้าเสือลงพักได้
ครับ
นะครับ ใช้เรื่องไต่สวนไม่ใช่สอบสวนจเลเขาใช้การสืบสวน
ครับ
ผบ.ตร.จะสั่งให้จเลไปสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่ามีมูลไหม
ครับ
มีมูลก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยเป็นขั้นเป็นตอนไปแต่ของผมนี่ไต่สวน
ครับ ไต่สวน
ออกไปไต่สวนสืบสวนไต่สวนสืบสวนไปดูเอ้ยมันจริงนี่หว่าก็มารายงานกรรมการก็เข้าโหวตกัน
ครับเพราะว่าคำถามนี้ FC คอมเมนต์มาเยอะครับ พี่โอ๊คครับเรื่องนี้ต้องถึงมือท่านเรวัชเรื่องนี้ผมก็เลยเอ๊ะแล้วเรื่องไหนมันถึงมือท่านได้ผมเลยมาถามท่าน
ยัง
ยังนะฮะ
รอประมาณวันที่13ตุลาอะไรเงี้ยนะถึงจะเริ่มสตาร์ทกันได้เต็มที่เต็มงานเต็มกำลังนะครับไอ้เรื่องนี้เราก็ดูว่า ถ้า ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเขาดำเนินการแล้วเนี่ย เราเหมือนพวกคุมเชิงอะ
ครับ
ดูว่าเฮ้ยคุณจะทำไหมคุณจะลงโทษไหมในเมื่อมันผิดเนี่ย
ครับ
แต่คุณสอบกันช่วยกันเราก็ลื้อมาทำใหม่
อ๋อ
ลื้อมาทำใหม่แต่ถ้าคุณทำแล้วเห็นว่าถูกต้องก็ปล่อยเขาทำไป
ครับ
ผมไม่มีกำลังมีคนแค่8คน มาจากชาวบ้าน4คน
ครับ
แล้วมีไอ้ ผู้กำกับรองผู้การที่จะช่วยผมเนี่ย
ครับ
อีก15คน นะครับเขาก็ยังไม่จัดกำลังให้นะยังไม่มี
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมีอะไรเราก็จะ สั่งการไปที่จเรตำรวจแห่งชาติที่เป็นเลขาผมให้เขาสั่งให้จเรไปสอบตามประเด็นที่เรากำหนดคุณไปสอบดูว่ามีน้ำกี่แก้ว มีเหล้ากี่ขวดอะไรเงี้ยแล้วก็มารายงานเรา
ครับ
แต่ว่า มันไม่ทันใจผมหรอก ชาวบ้านฝากความหวังกับกรรมการชุดผมนะเขาถึงออกกฎหมายไปเถียงกันในสภาให้มีกรรมการผมให้มีชาวบ้านมาคุม
ใช่ฮะ
ความประพฤติตำรวจอีก4คน
ครับ
นะครับ ผมเป็นตำรวจเกษียณมาแล้ว นะครับเรื่องไหนผิดก็ต้องว่ากันตามผิดเรื่องไหนถูกก็ว่ากันตามถูกเรื่องไหนพยานหลักฐานชัดเจนก็ต้องเชื่อกันนะครับ
ครับ
มันจะได้ดีขึ้นบ้างอะสังคมอะผมก็หงุดหงิดใจกับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะ เรื่องร้องเรียนที่มากที่สุดคือพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนเขาไปแจ้งความว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาหาย หนูก็ลงประจำวันแค่ มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแต่ไม่ลงเลขคดี ไม่รับที่จะดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดถ้ามีเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะ หนูโดนไล่ออกเลย ชัดเจนด้วยพยานหลักฐาน พนักงานสอบสวนทั่วประเทศครับอย่าไปใส่ใจ เรื่องอะไรว่าไปตามข้อเท็จจริงตรงๆนะครับ คดีจะเกิดกี่แสนคดีว่าไปไม่ต้องไปดำคดีภาษาเราเขาเรียกไปดำคดีไม่ต้องชาวบ้านเขาวิทยุหายเครื่องหนึ่ง200 บาทรับเลขคดีเลยผู้กำกับจะด่า เอ้ยมึงไปรับเลขคดีไงคดีค้างจับไม่ได้เดี๋ยวนายว่าเอาตัวรอดไว้ก่อนไอ้หนูเอาตัวรอดไว้ก่อนพอมีเรื่อง ไม่มีใครช่วยคุณได้ผมก็ช่วยคุณไม่ได้แม้แต่เป็นลูกผมก็ช่วยไม่ได้มึงต้องโดนไล่ออกอะ เอาไหมล่ะเพราะนั้นอย่าไปใส่ใจเรื่องสถิติคดี เอาตามข้อเท็จจริง คดีเกิดขึ้นมาอีก300,000 คดีตำรวจจับไม่ได้ บกพร่องคนเดือดร้อนไม่ใช่ พนักงานสอบสวนคนบกพร่องเดี๋ยวเขาไปฉะผู้บัญชาการเองเขาไปฉะผบ.ตร.เองไม่ใช่เราเราเอาตัวรอดไว้ก่อน แล้วเวลาผู้เสียหายเขาโทรมาติดตามคดี รถชนพ่อเขาตายทำไมยังจับไม่ได้ก็ตอบเข้าไปว่าผมแจ้งให้ฝ่ายสืบสวนไปจับแล้วครับ ไอ้พนักงานสอบสวนมันจะไปจับใครได้เรา แค่จะสำนวนไปฝากขังสำนวนที่มีมันก็แทบจะฆ่าตัวตายแล้วงานมันล้นมือก็ตอบเขาผมแจ้งฝ่ายสืบสวนแล้วครับ เดี๋ยวไป ติดตามที่ฝ่ายสืบสวนแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนพ่อโดนรถชนตายกล้องวงจรปิดก็มีแต่ไม่มีใครไปจับ
ครับ
รัฐบาลเองก็ฝากรัฐบาลด้วยฝากถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย สมมุติว่าไอ้รถทะเบียน9งองู9579สงขลาชน ไอ้ตำรวจมันจะต้องแล่นไปดูที่สงขลานะ เช็คทะเบียนรถแล้วมันอยู่สงขลามันจะเดินทางจากสน.บางเขนไปสงขลาต้องมีค่าเดินทางงบค่าใช้จ่ายท่านสสก็อย่าไปตัดงบประมาณค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะฮะ เพื่อให้เขาเบิกตามข้อเท็จจริงจะนั่งรถเมล์ไปดูเรื่องอะไรดูเขาจะได้ตามจับ ถามว่าเมื่อก่อนทำไมทำงานกันได้ท่านก็ตัด 20% 30% ก็ทำไม มันก็ต้อง ไอ้ญาติคนตายเนี่ยมาบอกให้ตำรวจหน่อย 3,000 5,000 เป็นค่ารถไปตามดูให้เราหน่อยอย่าให้ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนต้องเดือดร้อนมากกว่านี้เลย
ครับ
และตำรวจเงินเดือนมันก็ไม่พอจะใช้จะกินอยู่แล้วนะครับเงินเดือนมันก็น้อยอยู่แล้ว เงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว ทุกอย่างเนี่ย เงินเดือนน้อยกว่า DSI นะกับปปทนะจบมาเหมือนกันจบกฎหมายมาเหมือนกันจบเนติบัณฑิตมาเหมือนกันพอเขาไปทำงาน DSI เขาสตาร์ทอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับ ลูกชายผมเมื่อก่อนเป็นตำรวจเนี่ยเงินเดือนก็อย่างเงี้ย 15,000 สตาร์ทนะ 15,000 17,500 จบปริญญาโทกฎหมายมา3ใบก็เท่านี้แต่พอไปเป็นอัยการไปอีก step หนึ่งเลย <laughs> ก็ข้าราชการอยู่ใต้บังคับบัญชา ของท่านเหมือนกัน มันก็ต้องให้ความเป็นธรรมลูกทุกคนเท่าๆกันดิ
ครับ
นะครับจะมาอ้างว่าไอ้ตำรวจมันเยอะเลยต้องให้เงินเดือนน้อยผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องอ่ะ และใครมันจะไปอยากทำงานล่ะนะครับก็ไม่ได้ตำหนินะครับแต่ว่าทำไงจะแก้ไข พูดในที่ประชุมกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมพูดกับท่านเลขากพสมชอะไร ก็ บอกไม่มีงบประมาณเพราะตำรวจมันเยอะ
ครับ
อ้าว ตายห่าแล้ว ที่อัยการผู้พิพากษาเนี่ยอัยการ 2,000 กว่าผู้พิพากษา 2,000 กว่าก็จบมามหาลัยเดียวกันคุณกับผมก็เรียนจบมาด้วยกันแต่ผมไม่ชอบไปเป็นอัยการผู้พิพากษาผมชอบเป็นตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับแต่ตั้งเงินเดือนให้ผมอย่างเงี้ยเพื่อนไปอีกอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าเอาทำไมไปตั้งเงินเดือนอัยการผู้พิพากษา ท่านเยอะอ่ะ เขาบอกเพื่อให้ผดุงความยุติธรรมโอ้โธ่ ไอ้ที่จะผดุงคนแรกคือพนักงานสอบสวน ผมก็ไม่รู้ประเทศไทยมันคิดกันยังไงนะอ่ะ
ครับ อันนี้ก่อนจะไปเรื่องต่อไปครับท่านคอมเมนต์ผมเนี่ยจะเข้ามาในเพจใน Facebook ในไลน์เยอะมาก อันนี้ผมก็ด้วยความที่ไม่รู้จริงๆว่าจะตอบยังไงครับมีหลายคนพี่คะหนูนั่นนู่นนี่หนูมีเบาะแสยามันจะฆ่าพ่อแม่ผมข้างบ้านตำรวจอาสายิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ผมก็ตอบไปว่าแจ้งตำรวจสิครับโอ้ตำรวจท้องที่พวกเดียวกันผมก็เลย ตอบไปว่า แจ้งกองปราบแล้วผมก็วางเบอร์กองปราบให้คือผมสุดวิสัยจริงท่านไม่รู้จะตอบไงอันนี้ท่านให้ความเห็นยังไงครับเวลามี FC อย่างนี้
เรื่องยาเสพติดเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่า มีทุกหมู่บ้านทุกตำบล นะครับ
ครับ
ผมไปที่กระทรวงมหาดไทยนะ ท่าน อนุทินชาญวีรกุลที่จะมารับ งานใหม่เนี่ย
ครับ
ท่านชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปพบท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผบ.ตร.ไงถ้ารู้ก็จะไป แล้วก็โทรศัพท์คุยกับท่าน พันเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ครับ
นะครับว่า มาช่วยกันเรื่องยาเสพติดหน่อยได้ไหม
ครับ
นะครับ ซึ่งทุกท่านก็เห็นด้วยนะ
ครับ
ทุกท่านเห็นด้วย จะปราบยาเสพติดบอกอย่าเพิ่งไปปราบเลย เอาแค่ว่าไอ้พวกบ้าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ซ้อมเมียหรือจะฆ่าลูกตัวเองเนี่ย เก็บกลุให้หมดก่อน ทั่วประเทศมีอยู่กี่คนเนี่ยเอาไอ้พวกนี้มาก่อน
ครับ
บังคับบำบัด บังคับบำบัดเอามาเข้า บังคับบำบัดเอาตัวมากักไว้สักเดือนสองเดือน แต่มันต้องมีงบประมาณมาเกี่ยวข้องนะ งบประมาณมาเกี่ยวข้องไม่ได้ไปขังนะ
ครับ
เรียกว่าเอามารักษาแต่ไม่ใช่รักษาแบบไปอยู่โรงพยาบาลนอนสบายเขาให้กินยาอาละวาดหนีมาอีกอย่างนั้นไม่เอา ต้องไปเข้าค่าย นรกเดียนเบียนฟู นะครับ เอาไปฆ่า ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์เขามีสถานที่ไม่พอจะไปใช้ค่ายทหารก็ได้เหมือนเอามันไปฝึกอะ เหมือนเอาไปฝึกอะ
เหมือนวิวัฒน์พลเมืองใช่ไหม
เหมือนวิวัฒน์พลเมืองอะไรอย่างนั้นนะ หนึ่งเอาไปบังคับเด็กฝึก ไม่ต้องรักษาไม่ต้องไปกล่อมอะไรมันหรอก มันระดับนี้แล้วมันรู้ว่าดีว่าชั่วว่าไปติดยาเสพติดดีหรือเปล่า
ครับ
เอาไปหักดิบไปอดนะ เดือนหนึ่งก็ได้ เดือนหนึ่ง เอาพวกนี้มาก่อน ไอ้พวกนี้หัวโจกเลย
ครับ
ไอ้พวกบ้าที่ตำรวจเอาไม้งามไปค้ำเนี่ยตำรวจมีอยู่แล้วว่าใครที่เอาไม้งามไปค้ำเนี่ยไปที่บ้านไปตรวจปัสสาวะอ้าวมึงเสพยานี่เอาตัวมาเลยนะครับ มันก็จะทำให้ชาวบ้านเขานอนตาหลับขึ้นไอ้บ้าข้างบ้านที่มันจะมาฆ่าเราถือมีดถือเคียวถือปืนมาเนี่ย หนึ่งชาวบ้านจะเป็นสุขทั่วประเทศแล้วนะ
ครับ
step ที่สอง ลูกหลานใครติดยาแจ้งมานี่ แจ้งมาปุ๊บเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านไปรับตัวมาเดี๋ยวมีค่ารถให้หัวละ500ค่าน้ำมันเขาเปลืองค่าน้ำมันเขาอะ
ครับ
หรือตำรวจไปรับตัวมาเอามาเข้าค่าย อีกค่ายหนึ่งไม่ไปอยู่ค่ายบ้านี่นะ
ครับ
ไอ้พวกคนบ้าสูบจนเพี้ยนแล้วเนี่ย นะครับ นี่ประเด็นที่สอง นะครับประเด็นที่สาม ขึ้นบัญชีผู้ค้า รายเล็กรายกลางรายใหญ่ ผู้ค้าตอนนี้ขายเป็นแฟรนไชส์แล้ว ไม่สนใจ ตำรวจท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านอย่าไปลงโทษไอ้ตำรวจที่มันเปิดสถานบริการเกินเวลา ย้ายห้าเสือเปิดบ่อนย้ายห้าเสือไอ้อย่างเงี้ยมาตรการทางการปกครองท่านทำดีแต่ท่านถ้าท่าน มีคำสั่งไปว่าถ้ามีผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่อยู่ในพื้นที่ท่านและต่างหน่วยไปจับได้จะลงโทษผู้กำกับ ให้เขามาระแวงอย่างนี้
ครับ
แม้แต่ท่านนายกรัฐมนตรีสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยสั่งเลยว่า คนขายเนี่ย ไม่อยู่คุกก็อยู่วัด
ครับ
เงียบกันหมด
เงียบจริงครับ
คนติดยานี่เงียบหมดตอนนั้นผมทำงานอยู่เป็นผู้กำกับบ้านโป่งย้ายมาโอ้ทำงานมันมาก
ครับ
นะครับ ถ้าท่านนายกใหม่เนี่ยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยบอก คนขายต้องอยู่คุก
ครับ
ยึดทรัพย์มันให้หมด นะ มันต้องขับเคลื่อนระดับนายก
ใช่ครับ
ผบ.ก็ไปคุมปปส.ไม่ได้
ครับ
ผบ.ตร.เนี่ยคุมได้แต่ตำรวจ มันไม่มีงบประมาณไอ้พวกนี้เขาให้ค่าน้ำมันวนสายตรวจป้องกันเหตุไปมันหมดแล้วมันก็ประคองตัวมันอยู่ตรงนี้
ใช่ฮะ
ไปจับเนี่ยท่านอย่าไปคิดว่าจับยาเสพติดแล้วมันได้รางวัลกันหรูนะครับ ผมจับเนี่ยเป็นร้อยล้านเม็ดนะ
ครับ
ไม่ได้เงินรางวัลเลย นะครับ
ได้คำชมได้โล่ไหม
มันไม่รู้เอาโล่มามุงฝาบ้านอะไรอ่ะแต่มันทำด้วยจิตสำนึกสามัญสำนึก
ไม่มีประโยชน์ ครับ ครับ
ละเงินรางวัลเนี่ยเขาจะแบ่งให้ระดับ ผมไปแก้ระเบียบเองอ่ะ
ครับ
ให้ระดับผู้กำกับลงมา ให้ได้ระดับผู้กำกับลงมาแล้วไปแบ่งกัน
ครับ
แล้วมันก็อมกันอีกนะเพราะต้องมอบอำนาจให้โอ๊กเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดไอ้โอ๊กได้ตังมาดันไม่แบ่งพวกทีมงานอีก ใครที่ไม่แบ่งเงินรางวัลเงี้ยร้องมาที่ผมผมจะเอาไอ้คนนั้นโดนไล่ออกเลยแล้วให้ติดคุกเลย
ครับ
คุณแบ่งเขาไปสิมันเหนื่อยด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ
พอได้คนค้ารายเล็กรายกลางรายใหญ่ รายเล็กเนี่ย ให้ท้องที่ดำเนินการ ท้องที่อยู่ในโรงพักอะไรก็ช่าง คุณต้องกวาดให้หมด นะครับ แล้วใครไปคบค้ากับ คนค้ายาเสพติดที่ขึ้นบัญชีไว้แม้แต่มีโทรศัพท์ไปติดต่อกันเนี่ยถือว่ามึงคนชั่ว
ถ้าเช็ค Database เจอว่ามีการโทรหากัน
ไม่ใช่เช็คโทรศัพท์เจอเนี่ยหนึ่งมันจะได้ไม่กล้าคบไปเสริมบารมีเหมือนกับไปเสริมบารมีกำนัน
อ่า ครับ
เราจะไปรู้หรือว่ากำนันเขาทำอาชีพอะไรอาชีพข้างหน้าเขาผู้รับเหมา
ครับ
มันรวยเป็นพันล้านน่ะใช่ไหมฮะเราไม่รู้
ครับ
มันจะได้ไม่ไปคบคนชั่วเป็นมิตรจะได้เป็นศัตรูกันกำจัดกัน
ครับ
นะครับ ถ้าระดับข้ามอำเภอก็ให้ บก.ภูธรจังหวัดดำเนินการไอ้สืบจังหวัดต้องไปดำเนินการรายกลาง ถ้ารายใหญ่ระดับข้ามจังหวัด ส่งกันข้ามภาคข้ามประเทศกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดต้องดำเนินการนะครับ แล้วก็ต้อง มีกติกา ใครไม่มีผลการจับกลุ่มไม่เลื่อนเงินเดือนให้ ไม่ใช่อยู่เฉยๆสบายๆนั่งเคาะคอมดูเน็ตดู TikTok ไปก็ได้ขั้นครึ่งไม่ได้ถ้าคุณไม่มีผลการจับกุม คุณไม่ได้เลื่อนขั้น เงินเดือนนอน ประหยัดงบประมาณได้เยอะเลยครับท่านนายก ประหยัดงบประมาณได้เยอะเลยแต่ถ้ามีผลการจับกุม มันก็ต้องหาเพื่อนไอ้โอ๊คถ้ามึงจะไปจับชวนกูไปด้วยนะ
ครับ <laughs> สามัคคีกันจับเลยนี่
จะได้มี
สามัคคีกันจับ
ไอ้พวกหางเครื่อง
ครับ
ไม่ได้ต้นเรื่องหรอก ใครไม่มีไปจับจริงๆเอาชื่อไปฝากต้องโดนลงโทษ มันจะได้ขยันหางานกัน ขยันหางานกันนะครับไอ้พังพรจะได้ออกไปหางูเห่า ไม่นั้นอยู่เฉยๆเนี่ยผมจับไม่ได้แม้แต่เม็ดเงินเดือนผมก็ครบ เดี๋ยวอาวุโสผมก็ได้ขึ้นตำแหน่ง เฮ้ยประเทศชาติเดือดร้อนนะ ก็ออกกติกามาอย่างนี้นะครับออกกติกามาอย่างนี้ ผมเนี่ย ถ้าใครวิสามัญผมให้2ขั้นเลยนะวิสามัญคนค้ายาพูดในที่ประชุมเลยเฮ้ยที่จริงคุณทำงานขยันมากนะผมจะให้คุณแต่ไอ้นี่ไปวิสามัญคนร้ายยิงต่อสู้มันเสี่ยงชีวิต
ครับ
เขาเสี่ยงชีวิตมากกว่าคุณผมตัดคุณก็พูดในที่ประชุมเลยครับ
ครับ
ใครวิสามัญได้18คนก็ตัดไอ้18คนที่จะได้ตามสเต็ปนี้ออกไป
ให้คนเสี่ยงก่อน
นะครับ ให้คนเสี่ยงก่อน
ที่ก็ทำงานจริง
ให้คนเสี่ยงก่อนทำงานจริงก่อน แล้วใครไปจับได้10 ล้านเม็ดผมจะเรียกมาถามว่างานนี้ใครใครไปล่อซื้อใครไปตามใครไปเฝ้ามีใครบ้าง
ครับ
ไอ้หางเครื่องตัดทิ้ง พวกขอชื่อไปลงด้วยคือมันแบ่งหน้าที่กันทำไอ้นี่อาจจะเช็คโทรศัพท์ไอ้นี่อาจจะวิเคราะห์นั่นอาจถือว่าเขามีส่วนร่วมในการจับกุมไม่ว่ากันแต่เอาไอ้พวกเสี่ยงเหนื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยผู้บังคับบัญชาก็ต้องลงมาดูแลอย่างนี้ ต้องลงมาดูแลอย่างนี้แล้วต้องวางงบประมาณสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกับท่านพลเอกวัชรพลประสาราชกิจเนี่ย วางเขาไว้ ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับสมัยท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ย ให้กระจายเงินไป กระจายเงินออกไปนะครับกระจายเงินออกไปทำงานนะครับท่านพลเอกสรรสรุตานนท์เนี่ยก็จะแจกงบราชการลับ ก็จะแจกไป
ครับ
แจกหมดงบราชการลับของตำรวจก็แจกออกไปทำงานกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นผบ.ตร.ละอีกไม่กี่วันก็รู้แต่ก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ด้วย
ครับ
แต่ถ้าเป็นและงานที่ไม่ใช่เรื่องตำรวจเนี่ยท่านอย่าไปยุ่งครับ โอ้ย
เช่นอะไรมาครับท่าน
โอ้โห ไปทาสีถนน
<laughs> อันนั้นมันงาน
มัน เรื่องเขามีงบประมาณของกรมทางหลวงทางหลวงชนบทของเทศบาลไอ้ตำรวจก็ต้องไปขอสีเข้ามาอีกแล้วต้องไปทาถ่ายรูป
ครับ
มา สงกรานต์ก็แต่งมอดช็อตใส่ ตัวเฮ้ยตำรวจเนี่ยหนึ่งต้อง ป้องกันปราบปรามคนร้ายงานในหน้าที่เนี่ยไองานอื่นที่ไม่ใช่งานตำรวจนี่อย่าไปเสือก ผมขออนุญาตใช้คำพูดแรงๆนะครับอย่าไปเสือก มันไม่ใช่งานหน้าที่เรานะครับ แล้วท่านก็ไปยุ่งและทุกวันนี้ไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้วภูมิกับเนี่ยไอ้ภูมิกับเอาภูมิกับสืบด้วยซ้ำไป ประชุมแม่นทั้งวันเลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับแต่งเครื่องแบบมาก็ประชุม
ครับ
เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาคนนั้นประชุมคนนี้ประชุมเรียกประชุมคือทุกคนผู้บังคับบัญชาก็จะสั่งการไง
ครับ
ต้องเน้นย้ำไงคือไม่ต้องทำอะไรแล้ว พุงยุ้ยอยู่ที่โรงพักก็แหละไม่ต้องไปตามจับคนร้ายแล้วนั่งประชุม คือผู้บังคับบัญชาเยอะไง
ครับ
ต้องยุบหมดละมั้งข้างบนนะให้เหลือคนเดียวสองคนอย่างนั้นละมั้งเพราะมันสั่งเยอะเกินไง
วันนี้เข้าเวรก็เจอคนนี้ท่านมาก็ต้องประชุมอีก
ไม่มันแล้วแต่หน้างานไงมันแบ่งหน้างานไงเช่นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะมีฝ่ายสืบสวนให้ฝ่ายสืบสวนมันต้องจู้จี้จุกจิกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะต้องประชุมไงเฮ้ยคดีนี้มึงตามไปถึงไหนอะไรไงนะ
ครับ
วิ่งไปซ้ายไปขวาม้วนหน้าที่มาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าผ่านก็โอเค ออกไปดูแลช่วยเหลือชาวบ้านมันต้องเหนือกว่าคนร้าย
ครับ
คนร้ายพกปืน11 มม.มีลูกไป7แม็ก คุณพก 6.35 .22 .38 ตำรวจสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ปืน.38 แล้วมีกระสุน12 นัดก็จริงแต่เขาใช้ปืนคาร์บายปืนคาร์บิน.30 เขามีกระสุน90 นัด
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพี นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ FC ที่ชมรายการทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสมทบทุน สร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่ตำบลบางตะวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับโบสถ์นี้ก็มีการสร้างมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมก็อยากจะเป็นตัวแทนที่มีโอกาสช่วยประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนั้นร่วมสร้าง พระอุโบสถแห่งนี้ให้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เตรียมเสบียงเตรียมกองบุญเตรียมทุนไว้ เลี้ยงจิตวิญญาณและเลี้ยงตัวในชาติหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญครั้งใหญ่นี้ก็โอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรไปสอบถามที่พระอาจารย์แดงหรือทางวัดก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับโปรดดลบันดาลให้ท่านเพื่อนๆทุกคนและครอบครัวของทุกท่านนะครับมีความสุขสวัสดีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะพละ ปณิธานธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทิน กราบขอบพระคุณ ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ